ายหาขอโชคดีทั้งคู่ครับยกที่หนึ่งครับ
เข้าไปเลยนะเข้าไปเลย เอาเตะก่อนเลยอ่ะ เอาไปเตะก่อนเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้วเพชรน้องขวัญนะครับโอ้โหจาก คนทองต่อยซ้ายต่อยขวา ไปยังไงแม่ไงน้องแก้ม โอ้โห น้องแก้มมาโหดแล้วมาโหดแล้ว โอ้ โห ทางด้านเพชรน้องขวัญไม่สนใจแล้วว่าไงต่อยซ้ายต่อยขวามา แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณ แฟนที่ทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่ตำรวจด้วยนะครับผม และก็ขอบคุณ
ต่อยซ้ายต่อยขวา
ขอบคุณ
ไม่ได้
ทุกท่านเลย
ได้ไม่ได้
ที่ที่อยู่ที่นั่นนะครับที่นั่นด้วย ที่นั่นมากเลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับผลงานใหม่นะครับที่พร้อมแล้วนะครับผมที่
วันนี้จะเป็นยังไงครับหัวมาเนี่ย
ทำการแสดง นะครับที่ที่ที่นะครับที่ ช่วยกัน
ต่อยซ้ายต่อยขวาชนอยู่ตลอด
ที่ผม คอนเสิร์ตหมอลำซิ่งร่วมสมัยนะครับผม ทีมงานสุริโยภูไทย
เตะเตะเตะ เตะเลยเตะเลย
ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นสมบัติของประเทศไทย ลูกหลานทีมงานทุกชีวิต ขอน้อม
ยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ
เคารพ
โอ้ทีมงานนี่บอกว่าก่อนว่าทีมงานไล่มวย เวลาใส่นวมเป็นคนละสี
สิบกว่าปีที่สร้างสรรค์
นะครับ
สิบกว่าปีที่รถแล่นอยู่บนเวทีเสียงแคน
ทีมงานไล่มวย
จึงก่อเกิดให้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปิน
คู่ต่อไปพาเรียนครับ
กับไอ้หนุ่มเสรีศรีสุริโยภูไทย
พันบาท
ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี นี่คือคำขวัญของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกผ้าไหม วันนี้ พบกับคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งร่วมสมัย นำทีมโดยไอ้หนุ่มเสียงดีแห่งศรีสุริโยภูไทย ปะทะน้องสองปีที่ตาโอเวอาก้า พร้อมกับไอ้หนุ่มหมอลำ เสียงทอง
เอาใกล้ๆสิ
เรืองชัยดาวเหนือ
นั่นละ
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีฝ่ายผู้ไทยแบน เครื่องเสียงดีเจที่มาตรฐานไฟแสงสีอลังการหลายๆสาว ส่งมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี ได้ณโอกาสบัดนี้
เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆ เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเลย เข้ามา
หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย โอ้โห คู่ต่อไปสวนทางครับฟาเรียนครับลีคืนครับ กรรมการน้ำดีชุดตาไปเลือกโยกเลือกรวมคะแนนแล้วก็ชูไปน้ำเงินครับ
ส
เดินตามภาพตามสายตาได้โอเคครับวันนี้
วดๆให้เจ้าบาทเนี่ยพี่น้อง
เพชรน้องขวัญศิษย์เตี้ยน้อยสายฮาจากโพนทอง
ขอบคุณครับ โอเคเสียเวลาส่งต่อกับ